สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องเกษตรลายพรางสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพาไปดูวิธีการเลือกด้วงมะพร้าว นำมาเข้าฝักนะครับ อาจจะเป็นแบบไหนก็ไปสอบถามพี่เปียกกันเลยครับ พี่เปียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่เปียก
อ๋อ ตอนนี้กำลัง เลือกด้วงนะครับด้วงที่ได้อายุแล้วเราจะเอาเข้าฝักทำพ่อแม่พันธุ์ครับ
ต้องเลือก ตัวแบบไหนครับ ลักษณะแบบไหน
ด้วงที่จะใช้เข้า ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับเข้าฝักนะครับด้วงของที่นี่จะใช้ด้วงอายุ50วันนะครับ ก็เลือกดูด้วงที่มันแข็งแรงสมบูรณ์ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่สีน้ำตาลออกสีน้ำตาลนะครับ หัวสีดำน้ำตาลนะครับไม่เป็นหัวขาวๆได้แดงๆนะครับนั่นเพิ่งลอกคราบ นะครับ
ครับ
อาจจะยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ผู้ชม ยังไม่เข้าใจนะครับในการเข้าฝักเข้าเพราะอะไรเพื่ออะไร
อ๋อครับ ด้วงที่เราเลือกมานะครับเป็นด้วงที่เลี้ยงได้อายุแล้วเราจะทำการเข้าฝักเพื่อ ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับเพื่อที่จะ ใช้เพาะด้วงในรุ่นต่อๆไปหรือว่า บางคนทำเยอะก็จะเพื่อการค้าขายนะครับขายพ่อแม่พันธุ์ก็ได้นะครับ ไซส์มันจะต่างกันฉะนั้นเราจะเลือกด้วงใหญ่ๆนะครับ ไป เข้าฝักส่วนตัวเล็กนะครับตัวเล็กอย่างเช่น แบบนี้นะครับเราก็จะเอาไปขุนต่อนะครับขุนต่ออีกรุ่นหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ จะต่างกันเราจะใช้รุ่นนี้เข้าไปก่อนนะครับอันนี้ก็
อ๋อ จะใช้ตัวใหญ่ทำพ่อแม่พันธุ์
ครับอันนี้ก็จะไปขุนอีกสักรอบหนึ่งนะครับแล้วค่อยมาทำหรือไม่งั้นเราก็จะขายเป็นด้วงเนื้อนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เลือกการเลือกด้วงครับ จับกระมังมาคว่ำมาเทเลยแล้วก็เลือกออกเลยครับง่ายดี
ก็จะทิ้งตรงนี้นะครับพวก อาหารของด้วงเนี่ยเรานำไปทำอะไรได้บ้างพี่เปียก
โอ้ตากแห้งแล้วทำปุ๋ยอย่างดีเลยครับแต่ถ้าไปใส่เปียกๆแบบนี้ต้นไม้ตายนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับใครที่ใช้
ต้องเอาไปตากให้แห้งก่อน
ใช่ครับไปตากแห้งก่อนนะครับ
อ๋อตัวนี้ด้วงก็
ถ้าใช้สดๆเลยนี่ต้นพริกนี่ ใบหงิกหมดนะครับ แต่ถ้าตากแห้งแล้วงามครับรดน้ำ
ดูครับดูใกล้ๆนะครับโอ้โหด้วงอยู่ ข้างในก็จะแยกออก ดูครับโอ้โห ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ
ดูนี่เราจะดูตัวเห็นไหม อันนี้พวกด้วงแรกๆด้วงที่ออกวันแรกๆอันนี้ออกวันท้ายๆมันจะขนาดจะต่างกันอันนี้ยังขาวอยู่
ตัวนี้
ยังเหมือนกับว่าวัยรุ่นหรือเป็นตัวยังไม่โตเต็มที่เราก็จะไปขุนอีก
ครับ
นะครับใส่น้ำตาลนี้ไปเข้าฝัก
เราก็ยังไม่สามารถที่จะแยกตัวผู้ตัวเมียได้ในขณะที่มันเป็นด้วงอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีหลายๆฟาร์มนะครับหรือว่าผู้ที่เขาทำมาหลายปีแล้วเขาก็
มี
เพราะว่าเขาเคยทดลองว่าดูนะครับด้วงที่มันมีตัวลักษณะตัวใหญ่ๆอ้วนๆจะเป็นตัวเมีย เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะครับจะเป็นตัวเมียส่วนตัวยาวๆนะครับยืดๆยาวๆจะเป็นตัวผู้นะครับ ซึ่งการพิสูจน์ เราก็ยังไม่ 100% ครับว่ามัน ผู้เมียจริงแค่ไหน
มันก็ยังไม่แน่นอนเนาะ
อาศัยจากประสบการณ์ของคนที่เลี้ยงนะครับฟาร์มใหญ่ๆที่เขาทำกันหรือผู้มีประสบการณ์เลี้ยงมาเป็นสิบๆปีแล้วก็ฟังเข้ามานะครับเราก็ทดลองอยู่ อันนี้ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับตัวผู้ตัวเมีย รู้อีกทีก็ตอนเป็นแม่ด้วงนะครับ
สำหรับวันนี้พี่เปียกทำกี่กะละมังครับ
รุ่นนี้นะครับด้วงรุ่นนี้ก็100กะละมังครับเพราะว่าผมทำด้วงอยู่เป็น100ชุด
100 กะละมัง
ชุดละ100กะละมังนะครับ
จะมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับเพื่อจะให้คลิปได้ กระชับนะครับจะได้เห็นภาพเนาะ
ต่อไปเดี๋ยวเลือกด้วงได้แล้วเราก็จะไป เอากาบมะพร้าวลงกะละมังนะครับ กาบมะพร้าวลงกะละมังเสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวด้วงลงนะครับ แล้วก็เป็นกรรมวิธีของการ เอาด้วงเข้าฝักครับ มาเดี๋ยวไปดู ครับทีนี้เราก็มาดูนะครับ อันนี้ก็คือ แช่เปลือกมะพร้าวนะครับเป็นเปลือกมะพร้าวแห้งเปลือกในนะครับ
เปลือกใน
ครับที่ไม่ติดกับเปลือกนอกนะครับ เราไปขอมาจากตลาด นะครับ ก็ เอามา แช่น้ำนะครับสัก
แช่น้ำ
3-4 ชั่วโมงก็ได้นะครับหรือถ้ามีเวลาก็แช่เป็นคืนก็ได้ นะครับให้เปลือกมะพร้าวมีความชุ่ม เพื่อที่ว่า ด้วงมันจะได้กัดเข้าฝักได้นะครับถ้ามันใช้แห้งๆเลยก็ ด้วงจะกัดไม่ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาออกนะครับพอเปลือกมะพร้าว อิ่มน้ำหรือชุ่มน้ำแล้วเราก็จะออกผึ่งให้มัน เด็ดน้ำนะครับ จากนั้นก็จะไปเรียงเข้ากระมัง แล้วก็เอา ตัวด้วงที่เราคัดเรียบร้อยแล้วนะครับลงเพาะนะครับ
หลังจากที่นำเปลือกมะพร้าวนะครับ ลงไปแช่น้ำประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะนำมา ใส่ในกะละมัง นะครับ เรียงในลักษณะแบบไหนครับพี่
คือเลี้ยงให้มันมีพื้นที่เยอะอะครับเพราะมัน เหมือนธรรมชาติของมันนะครับต้นมะพร้าวมันก็มีความหนาแน่นในตัวของมันอยู่แล้ว แล้ววันนี้เราก็มาเรียงให้มันแน่นนิดนึงนะครับเพื่อให้ใส่ด้วงได้ประมาณ100 ถึง 120 ตัวนะครับ ต่อกระมัง
มาแล้วต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการใส่พ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็จะนำ พ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่เราคัดออกไว้ นะนำมาใส่ กระมังเข้าฝักนะครับ โอ้โหเยอะเลย
อันนี้แช่น้ำไว้เนี่ยเพราะว่าเราเลือกไว้มันนานมันกัดกันเนี่ยมันเป็นแผลก็เลยใส่น้ำไว้ไม่ให้มันกัดกันครับ
ตรงนี้ แต่ใส่น้ำไว้แบบนี้ไม่ตายใช่ไหมครับ
ไม่ตายครับอยู่ได้เป็นวันครับ
อ๋อ
นี่ครับอันนี้ก็โรยเลยครับ
ตรงนี้เป็นกระมัง ที่เรา เตรียมเมื่อกี้นี้นะครับ ในขั้นตอนที่แล้วใส่ลงไปแบบนี้เลยเหรอครับ
ครับ 120 ตัวเดี๋ยวมันก็มุดลง
โอ้ โหใส่ไปแบบนี้เลยนะครับโอ้ มีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ โอ้โห
เดี๋ยวมันมุดลงหน่อยก็เอาอาหารเก่าเศษอาหารเก่ามันโปะหน้าครับ
อีก อาหารเก่านี่เป็น ตัวไหนครับ
อาหารที่เราเลือกตัวด้วงออกครับ นี่เนี่ยโปะหน้าแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย ทำมาสี่กระมัง
อ๋อตัวนี้คือโปะหน้าแล้ว
ครับปิดไว้ที่เราปิดเพราะว่า เอาทับเปลือกมะพร้าวนะครับไม่ให้มันดิ้นไม่ให้มันพลิกไปพลิกมาเวลาด้วงกัดนะครับแล้วอีกอย่างนึงคือรักษาความชื้น รักษาความชื้นให้เปลือกมะพร้าวครับด้วงจะได้กัดเข้าฝักได้ง่าย
นะครับ120ตัวนะครับ1กะละมัง120ตัววันนี้ก็ ทำ100กะละมัง นะครับ
โอเคแบบนี้เดี๋ยวมันก็มุดลงนี่เริ่มมุดลงหมดแล้วพอมุดลงหมดทีนี้เราก็ปิดหน้าอาหารครับ ปิดหน้า มะพร้าว ใช้เศษอาหารเก่านะครับอันนี้เก็บไม่หมด ปิดลงไปเลยโปะไปเลย
โปะลงไป
รักษาความชื้นแล้วก็ กดทับเปลือกมะพร้าวไม่ให้มันพลิกไปพลิกมาเวลาด้วงกัดฝักนะครับ แม่พันธุ์เก่ายังมีเลย ปิดไปเลยครับ ไม่ต้องสวยงามครับ
ในขณะที่ด้วงกำลังเข้าฝักเนี่ย เราให้อาหารไหมครับ
อ๋อไม่ครับธรรมชาติของด้วงในการที่มันจะกัดใยเข้าฝักนะครับก็คือหนึ่งอาหารหมดอาหารแห้ง นะครับ อายุได้20 กว่าวันมันก็กัดฝักแล้วครับ ก็คือปัจจัยหลักๆก็คืออาหารหมดแล้วก็ ความชื้นเริ่มแห้งนะครับมันก็จะกัดฝัก เข้าดักแด้นะครับถ้าเราทำแบบนี้ก็อีกประมาณ2อาทิตย์นะครับ ประมาณ2อาทิตย์เราก็จะ มาแกะฝักออกจาก ในกระมังนะครับเพื่อเอาไป รวมไว้นะครับเวลาที่พ่อแม่พันธุ์มันออก ประมาณ25วันขึ้นไปเนี่ยพ่อแม่พันธุ์มันออกมันก็จะเก็บง่ายนะครับ นี่ครับฝักแบบนี้นะครับมันจะเป็นฝักแบบนี้ที่เราต้องแยก
ตัวนี้ก็คือฝักที่มันแกะแล้ว
อันนี้ฝักเก่าเราใช้แล้วไอ้พ่อแม่พันธุ์ออกมาแล้วครับอันนี้คือจะเอาทิ้งใส่ต้นไม้ครับ
อ๋อ ครับ อ๋อก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้
ครับ
ก็คือแกะออกแล้ว
ธรรมชาติของมันมันกัดเองเห็นไหมจากเปลือกมะพร้าวที่เราเห็นเงี้ย
จากเปลือกมะพร้าวนี้ เป็นฝักนะครับเป็น
มันเก่งมากเลยนะมันเป็นหนอนมันไม่มีแขนมีขามันม้วนตัวได้แบบสวยงามอ่ะ
ห่อตัว นะครับ เขาจะ
ประมาณ2อาทิตย์ก็จะเงียบครับ
ตั้ง
นี่เราก็จะเรียงเราก็จะ ปิดแบบนี้ ที่เป็นรูระบายอากาศนี่เราเลียนแบบมาจากฟาร์มอื่นๆนะครับเขาบอกว่าไว้ระบายอากาศว่าบางที อาหารมันเริ่มแห้งเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนภายในกระมังครับทำให้ด้วงตายบางทีกัดฝักยังไม่เข้า ยังไม่ได้เข้าฝักเลยตายก่อนนะครับ ไอเศษอาหารที่ปิดข้างบนเนี่ยก็คือ อย่างที่บอกไปนะก็คือรักษาความชื้นให้เปลือกมะพร้าวด้วย แล้วก็ยังมีอาหารที่ยังหลงเหลืออยู่ให้กับด้วงบางตัวที่มันยังไม่พร้อมที่จะเข้าฝักนะครับ หรือมันยังปรับสภาพไม่ได้จากที่มันได้กินอาหารทุกวันทุกวันอาหารเต็มๆอย่างเงี้ยอยู่ๆมาปุ๊บโดนตัดอาหารเลยมันยังปรับสภาพไม่ได้นะครับ <coughs> มันก็ยังได้กินเศษ กินอาหารที่เหลือด้วยนะครับ พอตัวมัน พร้อมมันก็จะ เข้าฝักเองนะครับ
ครับสำหรับ คุณผู้ชมที่ สนใจอยากจะเลี้ยงด้วงมะพร้าวนะครับก็สามารถ โทรมาสอบถาม พี่เปียกได้นะครับ หรือจะ สั่งจองพ่อแม่พันธุ์เนาะพ่อแม่พันธุ์ด้วงตอนนี้
ชุดนี้ก็อีก25วันครับวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่6มิถุนา
วันที่6มิถุนา 64
สิ้นเดือนครับสิ้นเดือนนี่ได้เลยเก็บได้แล้วเริ่มเก็บได้
สิ้นเดือนก็น่าจะมีให้สั่งจองกันแล้วนะครับก็
ชุดนี้ก็ประมาณ
โ
6,000 คู่ครับ
ทรมาสอบถามได้นะครับ 6,000 คู่นะครับ100 กะละมัง
อันนี้เอาออกมายังไม่หมดนะครับอันนี้มาเลือกให้ดูเอา ค่อยๆทยอยทำครับ
ก็ ตอนนี้ก็มีลูกค้าสั่งมา มีบ้างไหมครับพี่เปียกตอนนี้
มีมาเรื่อยๆครับ
มีมาเรื่อยๆเนาะไ
แต่ว่ามันไม่มีขายให้ครับมันหมดครับมีเป็นช่วง
ม่มีขายให้ <laughs> ขายดีนะครับด้วงมะพร้าวนะเป็น อาชีพเสริมเป็นสัตว์เศรษฐกิจ
ครับเริ่มนิยมทานกันเยอะแล้วครับ มีตอนนี้กำลังสมาคมด้วงก็กำลังผลักดันส่งออกนอกนะครับ ตอนที่ สถานการณ์โควิดยังไม่แรงก็ ตลาดอรัญญประเทศนะครับ วันหนึ่งเป็นตัน นะครับยอดสั่งทีหนึ่งวันสองวันเนี่ยเป็นตันนะครับด้วง
ตอนนี้ก็เริ่มมีจำหน่ายแล้วนะครับ ตามตลาดสดเนาะผมไปเดินตลาดสดก็เห็นด้วงมะพร้าวอยู่ นะครับ ก็มีอยู่หลายที่ก็เริ่มมีแถวภาคอีสานก็เริ่มมีแล้ว นะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ ถ้า คุณผู้ชมนะครับ สนใจอยากจะสั่งก็สามารถโทรมาสอบถามได้ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้แล้วก็ add ไลน์นะครับ add ไลน์เดี๋ยวก็จะขึ้นไลน์ไว้ให้
ราคาตามสถานการณ์ครับด้วงขาดตลาดเราขายแค่10 บาทครับไม่เกินนั้น
นะครับ
คู่ละ10 บาท
คู่ละ10 บาทนะครับ คู่ละ10 บาทเนาะ
แต่ถ้าช่วงด้วงเยอะด้วงล้นก็คู่ละ8 บาทครับ8 บาท9 บาท
นะครับ คู่ละ 10 บาท8
ตามช่วง
บาท9 บาท10 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับ
ครับ ช่วงเวลาของตลาดด้วง
ช่วงเวลานะครับช่วงเวลาของตลาดด้วงก็จะขึ้นลงตามราคากลาง
ครับเป็นกลไกตลาดราคากลางครับ
นะครับ อีก15 วันนะครับ ก็จะมาแกะฝักด้วง ออกจากกระมังก็จะมาถ่ายให้ดู EP ต่อไป นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเกษตรลายพรางด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุน ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ EP ต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขล่าวคำว่าสวัสดีครับ